สวัสดีครับหนุ่มโจโพไซครับผมมาพอกันอีกแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ห่างหายกันไป ระยะหนึ่งครับ
ครับ
ยากเวียกยากงานมื้อนี้ก็มากินข้าวเที่ยงกับป๋าดอน
เซอร์วิสครับ
ป๋าดอนเซอร์วิส สร้างซ่อมมอเตอร์ไซค์
ทีมงาน ค่ายชัยเจริญนำกัน
ค่ายชัยเจริญ
มื้อนี้ น้องนุ่งเอิ้นมากินข้าวกินน้ำนำโอ้อยู่ดีมีแห้งหลาย
ตำบักฮง ตำปลาหมึกสายครับ
ไปพ้อเป็ด มาปิ้งสู้กันกินอีกโอ้ยดีหลายไปยามไส้
ไปพออยู่ไส มันเป็นหลักของเขาอยู่
ได้เป็ด <laughs>
มาครับตำบักหุ่งก่อน
แล้วเราโว้สัว
ตำบักหุ่งบักพริกแห้งครับมื้อนี้
อันดับแรกอีหยังครับ
บักพริกแห้ง
บักพริกแห้งโอ้
เป็นถาดเลยเนาะ
เข้าท่าเว้ย
ถาดหนึ่ง
ใส่บักพริกแห้งมันสิหอมก็บักพริกเป็นได้
กระเทียม แมน บักพริกแห้งมันแซ่บ
อันใส่ แมนพริกแห้งมันแซ่บ
ตำบานตัว
พริกกระเทียมครับตำบ่บาด
พริกกระเทียม
พริกกระเทียม
เอาใส่เข้าไป
โอ้เมนูเด็ดเพิ่นคักมื้อนี้
ข้าวเผ็ดบ่นี่
ห่วยมันต้องซีดซาดที่ต้องเผ็ดซีดซาด
เผ็ดแซ่บป่ะ คือแบบคือปันวัยรุ่นเลยวะ
คันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บได้ตำบักหุ่งนั่น
เขาก็จี๊ดจ๊าด
โอ้ย
บ่แม่นเพิ่นจำมันอิหยังอันซีดเลยนะ
เฮามัน ตามภาษาวัยรุ่นเขาอันนั้นภาษาผู้เฒ่าเอ้า
โอ้ยซีดสัตว์ซีดสัตว์ สำคัญแล้วเพิ่น
ทำ
เป็นไหนใส่บ่หลายนิดหน่อยนิดหน่อย
โอเค
ขนาด
ใส่น้อยหนึ่งมื้อนี้ บ่เน้นเผ็ด
บ่เน้นเผ็ด
เน้นความแซ่บเน้นความแซ่บ แล้วมันเด่นเข้าตาเจ้าของได้ ให้ก้อนกินนะ เรียบร้อย มันกะ นี่ใส่นอกมันเนาะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นบ่ นี่ โอ้ย นั่งบังไว้ครับมะเขือเทศ อะไรมะเขือเทศ มะเขือเทศบางนาวคือมันไว้ไงงามปัน อย่างนี้แพงได้ตา
มันถือๆได้บักนาวคู่มื้ออยู่นี่
หน้านี่มัน
หน่วยละ 4 บาท
มีอุ้ยแม่นแล้วเป็นตาน้ำหลายคัก
5 บาท โอ้บางที หลายนั่นแหละ น้ำลายกันกับอันผู้ตำบ่
คุณ น้ำหลายกับผู้ต่ำ
น้ำหยังครับ
<laughs> เหี้ยแตกเหี้ยแตกน้ำเหงื่อ
น้ำเหงือน้ำเหงือย่ำเล่นตะกร้อ
มันยับยาก
เหงื่อออกเอ้ย
ใส่กากน้ำมันจะ หอมบ้านเฮาใส่เปลือกมันหอมใส่ตำแบบบ้านเฮาใส่เปลือกมันหอม มีประโยชน์ บานมันจะผงนัวบานใส่เบิดกระปุกนี่โอ้ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ อีกจังหน่อย ก่อนทุนได้คันเนี้ยดึงหัวนี่มันจะบ่ไปเครื่องนึงใส่เบิด
มันจะคือเด็กหน่อย ปลาแดกครับปลาแดก
โอ้ มีสูตรบ่ครับปลาแดกนี่
สูตร
มี ดองเองมีหยังเอง
สูตรเจ้าของสูตรเจ้าของ
เนาะมันต้องมีสูตรไผของมันดิ
ครับ แม่นเฮ็ดหยังก็ต้องมีสูตรเจ้าของ3
มันแม่น
4เอาตอนซะจักหน่อย
แม่นมันต้องมีตอนกัน โอ้หอมห่วยๆแต่ปลาแดกก็หอมแล้วครับ
เฮ้ย
หอมนั่งอยู่ใกล้ๆ
เหยาะจักหน่อยบาดนี้ โอ้เป็นตาจางปะ
ฮะ
จางจางจางบ่ได้สิเลย น้ำปลานี่บ่ใส่เลยครับตำบักหุ่งปกติก็ใส่อย่าลืมมันบ่ใส่แต่ปลาแดกเอา ปลาแดกกับ สุดยอดครับ พริกนิดหน่อย เป็นไร เป็นยังไงกันโอ้ยครบไปแล้วครบไปแล้วเนาะ เดี๋ยวใส่บักหุ่งครับ
คงได้บาน
บักฮุง
ครับบัดนี้
ปาด
ว่าสิได้บักฮุงเฮิมก็ได้บักฮุงสุกมา ก็เลยได้กินบักฮุง
บักฮุงอ่อน
ครับกรอบดีครับปลูกเองนี่ละต้นนี่ละ
ใบ กรอบว่ามันอัน
ปลูกตอนนั้นโควิดพอดีได้กินปลายโควิด
คันบ่เยอะแน่ก็บ่ได้มากินได้นี่
โอ้ย เกือบสิครบปีแล้วต้นนี้ ดกพอได้อยู่
ถ้าเสียมได้ปลาบาดนี่
ครับ
โอ้แดงกี่เคืองเลยบักพริกดิบเนี่ยสีมันออกเนาะ
แม่น
โอ้คืออันบักอันนี้ ดีแต่บ่มีบักกอกใส่
โอ้
ปลาบักกอกใส่นะ
<laughs> ใส่ล่ะใส่คนหรือใส่บักฮุง
บักกอกใส่ได้จักบาท
<laughs> มันหลายใส่ดิป้องก็ไม่ได้มันเสียบมันยังได้บักกอก
หอมไหมตากล้องหิวเขาเลยครับบัดนี้
อุ้ยหอมแห้งว่ะ ปะทดสอบทดสอบ
ทดสอบ
ฮะ
นะครับ ลองเด้อ แม่เอ้ยบ่า คักกันยัง
ซิมซ่าๆเด้อครับเด้อเอาซิมซิมซิม
เบิ่งนะครับ ตำบักหุ่ง
เอาปะ
หนุ่มโจโพไซ
โพสต์
ทดสอบ
รสชาติสิเป็นยังไง
จางนี่ขาด เปรี้ยว
มึงจากหน้าตาครับ
จางปะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวโพด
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 นะ
แสดงว่าแซ่บ
แซ่บ พี่น้องเอ้ยบาด คักขนาดอุ้ย
เป็นได้สีมาหมดมาเหลือเลย
ครับ
คักคักคัก
สู้ไม่เบิ่งครับ
อู้ บักพริกกับเผ็ดครับ มีเป็ดพร้อม
ครับเขากับเขาไม่ได้พี่น้อง
เป็ดย่างเป็ดย่าง
มื้อนี้ก็ เกี่ยวเขามา สีมาใหม่ๆ อันได้เขาไหม้มาจากอุบล หนึ่งเขามาพร้อม
มาบานตากล้องมากินเขาเที่ยง
ครับผม
บ่ได้เด้
เดี๋ยว
ทางนี้จังหน่อยทางนี้จังหน่อยครับ
ยับ
มา
อันนี้บังอาจารย์บ่เอาโรยครับโรย อันนี้เข้าไปครับสูตรไผสูตรมันว่าซั่นเอา
โห้ยยังล่ะ
ไอ้ ผักเกษตรบ้านเฮา
บักกะทิน
คันอยู่ไอ้ กรุงเทพกรุงไทยอยู่พัทยาเขาก็ว่าผักกระถินเพิ่นว่า
คือแต่แสบเลย มาบานนี่
เอา
ทำมา
ลงมือครับ
ลงมือลงมือ นั่งเลย
สวัสดี
ใส่เลย
มา
เปิดงานครับ
เปิดให้ประธานเปิด
ประธานเปิดเบิ่งกันเด้อ
เชิญประธานใหญ่มากมานี่
โอ้ยเหมือกแม่
นี่น้องนุ่งดีหลายโอ้
เอาลาดเลยเป้ เทอาเลยอุ้ยน้ำ
ครับ
ตักออกบ่
บ่เคลียร์ลงก็ได้ เคลียร์เลย
ปลาหมึกครับ
ยังสี่เลยครับ
นี่ครับผมจานใหญ่ๆนี่
สุดยอด
เอาลงไป
กับข้าวสวย
ข้าวเช้าของข้าวเที่ยงนี่
ข้าวเที่ยงครับ
ข้าวเที่ยง
ข้าวเช้าข้าวเช้าเรามากินเที่ยง
ลุยครับลุย
มาบาดเนี่ย
เอา
หมึกก็ไปเอามาสดๆฮ้อนๆมาลวก
กำลังไปใส่มองมาครับ
ไปใส่มองได้ โอ้ย ยามมองได้ปลาหมึก
เอา
เป็ดไล่กวนอยู่ว่าซั่นเอาเป็ดมาปิ้งสู่กินอีกต่างหากโอ้ย
โอ้
แซ่บอยู่
เป็นจังได
เด้อพี่น้องเอ้ย
ลองเบิ่ง ขอชิมเบิ่งก่อนครับ โอ้ยหิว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 
แซ่บย้อนหิวแววเว้ย
ผ่านครับ
แซ่บย้อนหิวข้าวเบิ่งนี่ปลาหมึกสาย
ปลาหมึกสายคุยรส ครับ ผ่านครับ
นี่ทดลอง จับ อย่าให้ฟ้าเว้า
ห่างหายไปโดนครับพี่น้อง โอ้โดนเลยเนาะ
ครับ
อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะเด้อครับเด้อ
ครับ ให้กำลังใจกัน
ให้กำลังใจ ที่ได้พาพี่น้องไปหากินอิหยังแซ่บๆอีก
หากินหยังเนาะคลิปหน้า
ไม่ พี่น้องกดแชร์กดไลค์ให้ก็สิพาไปเที่ยวไปหา
ไปเลาะน้ำ
เลาะ
น้ำปลาบ่
น้ำปลา
ปลาหมึกคุยเบิ่งจัน
แซ่บเลยเนาะ
ปลาหมึกเอาปลาหมึกตัวนึงน่ะ
โอ้มันตัวใหญ่โพดบ่เว้ย
มันกรอบอยู่
นี่ไหม
จานซิมมึงเป็ดเด้
นี่บ่เป็ดว่าไปเอาอยู่อัน
งาน
หัวหน้า
เอาอยู่หัวหน้า ใส่มองไป
ใส่มองอยู่แล้วครับ ปลาหมึกกับใส่มองครับเป็ดกับใส่มองครับ เอา
ไปใส่มองเป็ดของ ได้กินเป็ด ได้หมดอีดาได้ผู้แบบของมอง
เป็ดไปบ่
เป็ดเฮาละเลี้ยงไว้
อุ้ยเป็ดก็มีบ้านจักสิกินยังแน่
โอ้คักอาจารย์
คะแนนบ่เฮิมเนาะคันนี้คงเฮิมสิออกหวานมันสิแซ่บ โอ้คือเผ็ดแต่ละ
ลุยครับ
ลุยลุย
โอ้ดีหลาย
ลุยสวน
เสียดี
โอ้ก็อยู่ไกลกันเถอะเหรอ
ใส่มือ
เข้ากล้องหรือเปล่า
เดี๋ยว
เอาครับ
น้องมา
อ้าว
เดียงเด้อเดียงเด้อ เด้อเดียงราง
เป็ดครับ โอ้ยเป็ดปลาดอน ใส่เข้าไป สีกออกมา
มาคือเผ็ดแต่
สีกออกมา ใส่เข้าไปกับบักฮุงเลยครับ
พริกแข็ง เผ็ดบ่คือพริกดิบดิ
งั้น
หมึกสายหมึกสาย อยู่นี่ดีจังน้อยพี่น้องหมึกสาย
สายบ่สายก็จนเที่ยงแล้วครับ
อยู่ติดทะเลครับอยู่นี่หากินง่ายแล้วก็ได้สดพร้อมปลาหมึกอยู่นี่ครับ ถ้ามันไปแถวบ้านเฮากับพุ่นละ ยัดแช่น้ำแข็งให้แช่สิไปหอดมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะ
ครับ
สดอยู่มันก็สิบ่คักคือบ้านเฮาหั่นแหมคือสิบ่แถวเฮาอยู่นี่
ตัวผู้เจ็บเอา ทางน้องน้ำนี่นะครับ
นี่คุณเอาอยู่
อยู่แนว ก็ได้กินด้วย
น่ากินเขาอีกทีมือ รู้ครับ
หิวแล้วจักโมงแล้วบ่ายโมง ข้าวเช้าได้นี่
เอาเศร้า
ข้าวเช้าได้ปลาเนี่ย
กรอบดีขนาดมึก
ใส่ กินแล้วก็นอนเว้นจักหน่อยเถอะบัง
ปลาหมึกบนเหนียวเนาะ
ลมก็เย็นอยู่ครับมื้อนี้
สุดยอดเลย
นี่สิว่าเมื่อซ่อมรถบ่ อย่าลืมนะครับร้านซ่อมรถ ป๋าดอนเซอร์วิส
ครับ
รถมีปัญหา
ซอยก่อไผ่ครับ ฝากไว้เนี่ย
อะไรศูนย์
พัทยา พัทยาใต้ป่ะครับ
พัทยาใต้ซอยก่อไผ่พัทยาใต้
ครับผม
ครับ
ตรงขามมินิโลตัส
ครับ พี่น้องป้องไปผ่านไปผ่านมาก็แวะได้
เอิ้นใส่ได้
คุยกันเอื้อนใส่ได้
เส้นก็ได้แม่นบ่
เส้นก็ได้ครับ โควิดโปรโมชั่นเส้นได้
เส้นได้
เส้นได้
เส้นได้เฉพาะผู้มาคอมเมนต์อยู่ในคลิป
แม่นครับ
เอาแนวนี้เลยแม่นบ่
แม่นแม่น
ถามว่าโอ้ผมเบิ่งคลิปป๋าอยู่ว่าซั่นอันนั้นเส้นได้
ได้ คุยกันได้ครับ
โอเคเลย
หักเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้เทั้งเผ็ด
เขาไม่
เป็ดอาจารย์ ถึงป่ะ
ถึง
นะครับ
เอารถ สีออก
โอ้ยบ่ออกเลยว่ะ
เมียดครับ
โอ้ ผักก็ปลูกไว้ข้างสานี่แหละครับ
พี่เต้เนี่ยปลูกกินเอง
ก็ต้องปลูกกินเอง
เป็ดก็เลี้ยงกินเองหมดนี่คือเป็นหลัก
เป็ดอัน ก็บ่แม่นลักครับมันไม่ติดมอง เป็ดพี่น้องกันนั่นละ
เขาบ่ได้เอิ้นลักแม่นบ่
บ่ได้เอิ้นลักติดมองว่าซั่นห่วย กันเฮ็ดจังได๋บ่กินมันก็สิเอาทิ่มก็สิจังได๋เนาะ ของกินตัว
ไปใส่มองอีสาถืกเบ็ดถืกเป็ดนี่มัน
มันก็สิมุดหากินปลาดีครับ
ไป
ห่วยมันของถิ่มมันบ่แม่นของถิ่มใด
บ่ผิดกฎหมายดอก
บ่ผิดกฎหมายดอก ของกินเนาะเฮามาเฮ็ดกิน
แม่น
มากินข้าวอีหลีมื้อนี้
ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน
เว้าหยังบ่ออกเลย เอา นวล
พริกออกหูเว้ย ตาย
ลุยหยังก็ลุยลุยกับพริกนี่โอ้ย สุดๆครับ
โอ้ หมึก
น้ำพริกหลายๆก็ต้องใส่ผักหลายๆ
ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนดูเนาะ
ครับ
หนาวหนาวร้อน แห่งอีสานบ้านหนาวหนาวเลย
ครับผม
ช่วงนี้ลมหนาว
ครับ
อยู่นี่วัง 2-3 มื้อฝนตกครับ โอ้ยไหลเลียไหลเลีย
แปรปรวน
ขนาด เดือนธันวาเรายังมีฝนตกห่ำ
บ่คือบ้านเขาได้อยู่นี่เนาะ
แม่น
<laughs> มีเบิดทุกฤดู
มาเล่นตะกร้อกับ พอได้มุดอยู่แล้วนี่แหละครับ
อะไรหลีบ่
เป็นไงครับ
โอ้ย เผ็ดแห้งเผ็ดแข็ง แต่มันสิมีรสหอม บักพริกแห้งมันสิมี เสน่ห์ของมันแปลกอยู่เด้ตำบักหุ่งตำหยังคือกัน เห็นบ่ลางร้านเขาดังๆนะเขาใส่เขาเน้นพริกแห้งเลยเขาบ่เอาพริกสดตำเด้ ร้านที่เขาเฮ็ดขายอะ แต่แนวเฮ็ดกินเอง
ใส่เข้าไปอีกเป็ดนี่
เอาเลย
เป็ดปลา
อยู่ข้างซ้ายยังอีกคู่หนึ่งมาถึงปลาบ่า
อีกคู่นึงครับ
นี่ครับใส่ดากมันนี่ครับ
ตัวใหญ่กว่านี้บ่ ใหญ่กว่านี้บ่เป็ดขาว
<laughs>
มันเซ็ต สิพาฟุกไปสิเบ็ดอยู่
เอา
ก็เป็นหยังครับ เป็ดกับพี่น้องกันนั่นละเลี้ยงไว้เอากินมาครับ
เพิ่นว่า
ตำบักหุ่งบ่มีหยังดีกันจังซี่ล่ะหากินง่าย
เบ้อ
โอ้ตัวนี้ไหม
เอาได้ปะ เจ็ดมันนั่นละ
เอ้ยเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยข้ามตาสวดตน ระวังได้ผู้เฒ่าแขวบ่มี ค่าข้อเดียว โอ้ตายตาย
โอ้ ครับตาเหลี่ยมมองกล้องครับคำนี่
คืนบ่ได้ทีเนาะ
บ่ได้แล้ว มันใหญ่
คัน ผู้ใช้เชียวปลอมนี่แล้วเลย
แล้วเลยครับ ครับ นี่ครับเบิ่งเลยนี่
หมึกสาย
มือสั่นเลยครับหิวข้าว
อย่าลืมนะครับเด้อ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามให้แน่
แล้วก็ขอบคุณ
หนุ่มโจ
ผู้ที่กดติดตามแล้ว
ครับ โพไซ
ครับผม
โอ้เผ็ดแห้งปะ
โอ้ทั้งกินทั้งไห้ไปน้ำครับ
ขย้อนข้าวเจ้าใส่ เต็มโคกเนาะ
แม่น
ไปกินยังไง มาจากกระแตน
เลยครับ ครับผม
โอ้ ขออนุญาตนะครับเด้อให้แล้ว
โอ้
ผักกะมามันดีจังซี่ล่ะ
แม่นบ่ประโยชน์หลายอย่างเนาะ
ประโยชน์หลายอย่าง
ถ้าพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมักเอาไปผูกแอวเนาะ
ครับ ไปท่งหน้ากระแขนอูนอนเรียนได้
แล้วก็เฮ็ดหยังได้อีก
นี่ได้หลายอย่าง
ปูนอนก็ได้
ปูลี่กันก็ได้
ปูลี่กันก็ได้ โอ้เล่นบักลี่
เล่นบักลี่สมัยก่อนโอ้
แม่น
ครบสูตรครับ
เอาไว้เช็ดเหงื่อก็ได้เนาะ
ครับ
เช็ดหยังก็ได้เด้อล่ะ
เออ เด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำตาไหลเบิด
ข้าวเที่ยงนำกัน คลิปหน้า หนุ่มโจ ผมอยากกัน กินดักแด้
ดักแด้หยัง
กับแม่น
ดักแด้
ดักแด้
ไหมนี่บ่
ไหมนี่เฮาแม่ตัวไหมเฮานี่
โอ้โอ้ยแซ่บแล้วมัน
โอ้ยใส่ดักแด้นี่ก็คักคือกันนะครับ
แม่น ของแซ่บ แม่นแม่น สิจัดให้อยู่จักคลิป คืออยู่
หากินยากเลยเนาะครับเนาะ
หานักยากครับ
ดักแด้
สมัยก่อนไปเฝ้าเอาได้ปะ
โอ้สมัยก่อน
ผู้เฒ่าเพิ่นปั่นน่ะ
ปั่นเนี่ย เทลงครับมันฮ้อน โอ้กินกับตำบักหุ่งแม่นครับ สุดยอดเลย อาหารพื้นบ้านเฮาครับ บ่มีพิษมีภัย
โอ้
แซ่บหลาย ปลูกผักปลูกหญ้าเฮ็ดเอามา เฮ็ดกับข้าวได้เบิด
หัวคือเผ็ดแท้ว่ะ ใจสิขาดละปะ ตายตาย ตายแท้ๆ สู้บ่ไหวแล้ววะ สู้พริกบ่ไหว เผ็ดแฮง ก็ยังใส่บ่หลายได้กำมือเดียว
สู้บ่ไหวก็เอาให้มันอิ่มก่อนครับ
แต่ว่ากำง้างได้ล่ะ
สู้บ่ไหวแต่ผมก็ขอให้อิ่มก่อนแล้วครับ ผมยังสิถอย
สู้ต่อ สู้ต่อ จักยก
ส่ายหัวนี่แบบใดครับ
ทั้งแซ่บครับ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
สิตายเด้อ ถ้าแต่เก่าใส่ เอา
โอ้
ว้า
บักตอนบักพริก
โอ้ เป็นหวัดโล่งๆ เลย เผ็ดดีนะ
โล่งบ่ อุ้ย ตาย ตาย เว้าก็บ่ออกบาด
เว้าบ่ออก โอ้
สิตาย สิว่าเด้อพี่น้องเอ้ย หาวใส่ยังบ่หาว หาวใส่บักพริกนี่ โอ้ ลมมาละบาด
เออ ใครเนี่ย คันมีลม บ่เอากันนะ
ข้าวเที่ยง เทิงฮ้องเทิงไห้กินข้าวเที่ยง
คุยมันอีก
จัดไป
ครับ
คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ ตำบักหุ่งก็ได้
อ่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวเนาะครับเนาะ ตำบักหุ่ง หมึกสาย
เออ
ปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดเกลือ โรยเกลือ โรยเกลือ เพิ่นเว้าไทย โห้ยเกลือ
โห้ยเกลือ โห้ยเกลือ เป็ดโห้ยเกลือ
ครับ
หมึกสายกะใส่มอง เป็ดป๋าดอนกะใส่มองครับอยู่ข้างนาเจ้าของ
แม่น
มันตีนมันมาขวางน้อยนึงครับ ตาย
ตีนมาขวาง โอ้ ตายแล้วตนเธอ
ตีนคามองก็ตายเนาะ
สิเอามาปัวกะย้านบ่เซาครับ ป๋าดอนกะค้อนเคาะหัวเลยครับ เรียบร้อยครับ ก็เลยได้เอามาเฮ็ด
ปิ้งสู่น้องนุ่งกินสู่พี่สู่น้องกินนี่ละ
อิ่มแล้วเด้บาดนี้
โอ้
ลาพี่ลาน้องเนาะ
ครับ ลาพี่ลาน้อง
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ กดไลค์ให้น้องนุ่ง
ครับ
ขอบคุณหลาย
โอเคเนาะ
ๆ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม
ครับ
มื้อนี้
สวัสดีครับผม
หนุ่มโจโพธิ์ไทรก็โบกมือบ๊ายบายครับ ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้
จบข่าว